ลำดับต่อไปค่ะเป็นเกียรติบัตรรางวัลคนดีของเมรี่ ซึ่งเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลในวันนี้นะคะนักเรียนต้องผ่านการได้รับเกียรติบัตรคนดีศรีมอแล้วก็เรียนดีด้วยจะเป็น3ใบด้วยกันที่น้องจะได้รับนะคะชั้นป.1 ค่ะเด็กหญิงณัชพรวิจักรชัยกุลขอเสียงปรบมือให้คนเก่งของเรานะคะได้รับเกียรติบัตร3ใบด้วยกันเลยนะคะ เด็กหญิงนิชารีศรีเสมอ เด็กชายณัชพลประเสริฐสม วายสวยมาก เด็กชายณัฐวัฒน์ภัทรชัยพงศ์ เด็กหญิงปริชยาศรีบริบูรณ์ เด็กหญิงลลดาราชวังเมือง